แข่งขันในนามของสิงห์ตะวันนาวาพี่น้องจากบ้านเพียบ้านหนองแคอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษในนามของสิงห์ตะวันช่างสนตอนนี้เริ่มจะนำมานิดๆเริ่มจะนำมาหน่อยๆแล้วว่ายังไงเจ้าพ่อแสนเมืองเริ่มจะคนดีกี่ตามมาแล้วมาดูสิงห์ตะวันสิงห์ตะวันว่ายังไงไปยากไปเย็นเจ้าพ่อแสนเมืองรอนานแต่เจ้าพ่อฝันเมืองรอนะว่าไงเจ้าพ่อแสนเมืองจะปล่อยให้สิงห์ตะวันเปลี่ยนดีกี่แสงมาเลยว่าโอ้โหกี่ดูดีกันมาแต่กระเบิดเถิดน้ำแตกกันไปโอ้ยพี่น้องดูคุณตะวันคนแม่นะว่ายังไง สิงห์ตะวันสิงห์ตะวันเจ้าพ่อแสนเมืองต่างคนต่างคิดต่างคนต่างไปต่างคนต่างเปิดแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมมองด้วยตาเปล่ายังดูไม่ออกแล้วครับยังมองไม่ถูกยังคู่ที่สูสีสูสีสูสีกันมาว่ายังไงครับท่านผู้ชมใส่กันแบบน้ำแตกกระจายกระจายกระจายกลายเป็นบอกเดี๋ยวนี้ขณะนี้หัวต่อหัวท้ายต่อท้ายไฟต่อไฟใส่กันมาแล้วจ้า
ดูใกล้ๆแล้วครับไม่ต้องไปดูไกลแล้วตอนนี้เรียกได้มาถึงแค่นี้ทีไรท่านผู้ชมกำลังพักหัวใจจะวายตายทุกทีโอ้โหตายยังไงก็ตกลงไปก็ต้องจะเพิ่งตายคาที่ร้อนเอาแล้วว่าไงใส่กันมาเต็มๆใส่มาเยอะๆสิงห์ตะวันนะว่านักล่ารางวัลนักล่ารางวัลพ่อแสนเมืองรีบดี เข้ามาแล้วตา
จะยังไงก็มาดูที่ว่าโอ้โหทีมหัวท้ายเทียมท้ายยังดูไม่ออกยังตอบไม่ได้เพราะโขนของเรือยังสมันก็เสมอกันยังอยู่สิงห์ตะวันนาวากับแสนเมืองแสนเมืองกับสิงห์ตะวันเอาละเว้ยเอาละว่าและสุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
แย่ลำนั้นมาเป็นแต่เมียแต่ว่ามันเจ็บใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนครับว่าเหตุผลคนใดครับ
แข่งขันเรือเที่ยวที่6เป็นเรือยาวใหญ่40ใบพายสายบี ระหว่าง เรือดีล่องน้ำแดงครับสิงห์ตะวันนาวาพบกับเรือดีที่เป็นธรรมดามีนามว่าเจ้าพ่อแสนเมืองผลการแข่งขันนั้นคณะกรรมการเส้นชัยครับผู้ตัดสินให้เรือที่อยู่ล่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเจ้าพ่อแสนเมืองเป็นฝ่ายชนะครับคู่นี้จะมีบอลดวงที่7ครับท่านผู้ชม
ช้าเพิ่มเอาเลยเว้ยกดแหลงแสงมา กดแหลงแสงมาผ่านบัวขาวว่ายังไงผ่านบัวขาวว่ายังไงเทพเหลียววองน้องปี้จากอุบลเริ่มเปิดผายหงายมือใส่ผ่านบัวขาวแล้ว
เอาจะเปิดผายการมือว่าไงเทพสิริกุทองเทพสิริกุทองว่ายังไงคู่ขี้สูสีเบียดอีกกี่กันมาระหว่างผ่านบัวขาวจากผ่านบัวขาวพี่น้องจากศรีสะเกษศรีสะเกษมาเจออุบลอุบลว่ายังไงอุบลจะยอมให้ศรีสะเกษผ่านหน้าผ่านหลังได้หรือไม่ตอนนี้โอ้โหฝุ่นตลบกดไปแล้วนะครับผู้ชมดูกันได้ดีผ่านบัวขาวแล้วผู้ชมลงน้ำสีเงินแล้วก็ตามมาต่อมาด้วยเทพสิริหงส์ทองเทพสิริหงส์ทองจะอยู่ได้หรือไม่ได้
เอาแล้วก็ท่านผู้ชมคุยกันไม่ลงตัวแล้วนะขณะนี้ใส่กันมาแบบเสนอเสนอแล้วเอาเลยเว้ยเอาแล้ววะใส่กันมาแบบคุยกันไม่ลงตัวหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อพายใส่กันมาแบบจะจ้าจะจ้าแล้วจ้า
ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับตอนนี้โอ้ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วว่ายังไงผ่านบัวขาวผ่านบัวขาวจะผ่านจริงๆหรือไม่พยายามขยับปีมาพยายามปีมาผ่านบัวขาวขยับข้ามส่งพยายามปีมาปีมาเบียดจี้กันมาเบียดจี้กันมาว่ายังไงโอ้โหโอ้โหไม่ธรรมดาแล้วเริ่มเบียดจี้เริ่มเบียดจี้
สุดท้ายก็ เรือเข้าเส้นชัย
หัวหน้าทาง
ผลการแข่งขันกับเรือเที่ยวที่7เด็ดสารตี ระหว่างเรือดีล่องน้ำแดงเทพสิริหงส์ทองกับผ่านบัวขาว เอาให้มันชัดเจนครับเอาให้มันชัดเจน
ที่7อยู่นะครับผ่านบัวขาวกับเทพสิริหงส์ทอง
กล้องวิดีโอว่ายังไงครับ กล้องวิดีโอว่าไปกับพวกงูจักคือกันปะนะ จักเสียอาศัยผู้ใดละบา เที่ยวที่7นะครับ40ไปพายสายเอ ระหว่างผ่านบัวขาวร่องน้ำสีน้ำเงินกับเทพสิริหงส์ทองร่องน้ำสีแดงผลการแข่งขันบอกมาแล้วแบบไม่เต็มใจ เป็นเรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นผ่านบัวขาวนะครับ
ผู้ที่สูงสีเปียกสีที่มาขอประกาศในของบอลในสนามแม่รักที่แห่งนี้จะฟังกันจะหัวต่อนี่เจ้าปูพุทธราคามาแล้วเจ้าปูพุทธราคามาแล้วเจ้าพ่อแสงเมืองก็ไม่ยอมเหมือนกันครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไปไม่ไปใส่กันมาแบบเสนอเสนอนะตอนนี้ยังดูไม่ออกแล้วครับท่านผู้ชมใส่กันมาแบบเสนอเสนอแล้วหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายฝาต่อฝาใส่กันมาแบบจะบ้าจะบ้าแล้วจ้า หัวมาถึงเส้นนี้แม่หมอหัวเริ่มคล้องเริ่มคล้อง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 แล้วเอาแล้วเริ่มคล้องให้เหลือสะเดือสะเดือไปเหลือเดินได้เริ่มไปจะปูพุทธราคาเริ่มขยับดิเริ่มขยับดิแสงเมืองแล้วจะตีแสงเมืองแล้วจะตี
เข้าเส้นชัย ตายแล้วตายแล้ว ธนาคารกับเจ้าพ่อแสนเบือน นะครับ ก็เดินไปถามเลยครับชัดเจน ธงนะครับเมื่อคู่ที่แล้วขึ้นแล้วก็ลงด้วย บางอย่างอยากให้ พบกับเรือเจ้าพ่อแสนเบือนกับร่องน้ำสีน้ำเงิน ผลการแข่งขันนะครับ เป็นเรือที่อยู่ร่องน้ำ สีน้ำเงินนะครับเป็นเจ้าพ่อแสนเบือนเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวแรก
มาแล้วครับท่านผู้ชม เอาละว่ามาจากของเราก็มาดูที่ว่าเหลือนี้ไม่ธรรมดามีนะว่าบ้านบัวขาวแม่ซื้อสาวจากบ้านห้วยวันนี้เดินเดินมาเดินเดินมาเดินกับเทพเดินไม่เจอเก่าเอาแล้วว่าเที่ยวนี้ใส่กันมาที่ว่าเปิดผายขายมือมาตั้งแต่แรกเลยทีเดียวใส่กันมาแบบเต็มเต็มกันเลยจ้ามาดูยังบอกมาดูบอกไม่ได้ว่าใครจะไปอยู่ใส่กันมาที่ว่าตาต่อตาพันต่อพันผ่านบัวขาวผ่านบัวขาวเทพเนรมิตเทพเนรมิตเทพเนรมิตตัวเองได้เป็นแชมป์หรือเปล่าเที่ยวนี้ต้องผ่านซะก่อนว่าผ่านบัวขาวจะยอมหรือไม่ยอมเมื่อไม่ยอมยอมยังไงต้องเดินทางไปถึงศาลฎีกาดันไหลผมอย่างแน่นอนแล้วจะลงหายไปเสียไปดูยาวสาวนี่บนวิถีจากช่างแหลมแสงมาสายทาราแต่กระสานสร้างเสร็จเลยทีเดียวเลยจ้า เอาแล้วครับพี่น้อง ดูว่ายังไงว่าเทพเนรมิตเทพเนรมิตก็ผ่านภูเขาใครจะอยู่ใครจะไปใครจะลงใครจะใส่กันมาแบบเริ่มบนเถิดถึงน้ำแตกกันในกระสายโอ้โหพี่น้องหมื่นฟ้าโบดินมาเทพเนรมิตรับผิดชอบลูน้ำสีแดงผ่านภูเขาลูน้ำสีกันตอนนี้รับทราบกันตามตรงที่กับกติกาให้พี่น้องได้รับชมแล้วว่ายังไงเทพเนรมิตเทพเนรมิตก็ไม่ยอมผ่านภูเขาก็ไม่ยอมหมื่นฟ้าโบดินมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วท่านผู้ชมจับตาดูดีๆครับใส่กันแบบน้ำแตกกระสาซาเจนเด่นกระจายกลายเป็นหมวกแล้วในขณะนี้หัวโตหัวท้ายต่อท้ายท้ายต่อท้ายใส่กันมาแบบเสนอเสนอแล้วไม่มีใครยอมกันนะครับผู้ชมใส่กันมาแบบจ้าจ้าเด้จ้า
เรียกว่าเราเอ๋ยมาระวังมาแต่ของเขาของเราก็มาเรียกว่ากุ้งหอยปูปลากระดอนกระเด็นกระสานสั้น ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเรียกว่าขวัญกระเจิดกระเจิงทีเดียวว่าจะให้ผ่านพวกเขาพยายามเบียดที่ผ่านพวกเขาพยายามเบียดที่เทพเนรมิตพยายามเบียดที่สิ่งนี้เดียวสิ่งนี้เดียวสุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่ 13 นะครับระหว่างผ่านบัวขาวร่องน้ำสีน้ำเงินพบกับเรือ เทพเนรมิตร่องน้ำแดงผลการแข่งขันครับคณะกรรมการร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดงเทพเนรมิตเป็นฝ่ายชนะครับตอนนี้
ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างฝันต่างคนต่างเจียมแล้วครับระเบิดเถิดมาน้ำแตกกันเลยแบบเปลือกฟ้าโบนิพูดกระตกแม่น้ำมาแล้วพื้นที่นะคะพื้นที่เพื่อขารับผิดชอบรับสีแดงผิงตะวันนาวะรับผิดชอบรับสีใครจะอยู่ใครจะไปใครจะบูใครจะจานะครับท่านผู้ชม
เอาละท่านผู้ชมดูดีๆกับคู่นี้คุยกันไม่ลงตัวแล้วใส่กันมาแบบเสนอเสนอใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วตอนนี้หัวตัวหัวท้ายต่อท้ายท้ายต่อท้ายมาดูด้วยใครจะไปใครจะอยู่เอาเลยเอาละใส่กันมาคู่นี้ดูดีๆครับท่านผู้ชม
เรียกว่าผู้วิทนาคาพยายามขยับหนีทางพยายามขยับหนีทางว่ายังไงสิงห์ตะวันนะวะเริ่มเบียดที่เริ่มเบียดที่เริ่มเบียดที่ดับพันลงไปทางเอาเริ่มขยับที่เริ่มขยับที่ใส่หัว พยายามเบียดกันนะพยายามเบียดกันนะคุณตนาคาขยับที่คุณตนาคาขยับที่ขยับที่สิงห์ตะวันนะวะเบียด สุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย ยาดม ขอยาดมเนี่ย เอาไปเลย ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่ 18 ระหว่างเจ้าภูมิวัฒนาคาร่องน้ำแดงพบกับเรือสิงห์ตะวันนาวาร่องน้ำสีน้ำเงิน ผลการแข่งขันนะครับ ก็เป็นเรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดง เจ้าปู่พิพัฒนาคาเป็นฝ่ายชนะครับที่ 18
สีแดงเจอกับเทพเนรมิตแชมป์ที่พระราชทานที่สนามบึงบัวเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินต้องมาเผชิญกับหงตีขนาดแท้เราจะปูพุทธนาภาเอาละไว้เอาละว่าเรื่องของเราตอนนี้คุยกันไม่ลงตัวแล้วระหว่างต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจต่างคนต่างไปต่างคนต่างดีต่างคนเปิดภายไหนมือใครมีแรงดีให้มีให้หมดใครมีความสุขให้หมดให้มีแล้วเอาละครับท่านผู้ชมมาดูใครจะหมดใครจะดีว่ายังไงเทพเนรมิตก็ไม่ยอมปูนะคะพุทธินาคาก็ไม่ยอมผูกปีสูสีเบียดกันมาใส่กันมาตั้งแต่ระเบิดตั้งแต่เริ่มต้นออกมาใส่ออกมาแล้ว100 เมตร 200 เมตรจะเอาเข้าไปเราปูพุทธินาคาว่ายังไงว่ายังไงพุทธินาคาจะปล่อยให้เทพเนรมิตเบียดอีกที่แซงได้หรือไม่ได้
เอาละครับท่านผู้ชมจับตาดูดีๆครับเรือคู่นี้ใส่กันมาแบบน้ำแตกกระจายฟ้าเต็มเป็นกระจายกลายเป็นดอกเรือขนาดนี้หัวต่อหัวไปต่อไปไปต่อไปใครจะไปใครจะอยู่มาดูสิว่าใครจะอยู่ใครจะไปใส่กันมาแบบระเบิดเต็มเลยทีเดียวดูดีๆครับท่านผู้ชมจับตาดูดีๆครับผม
ไม่ธรรมดาแล้วนะผู้ชมแม่ดูดีๆอาจจะมีเฮเขาได้ที่แน่ตอนนี้มุมน้ำแดงร่องน้ำสีแดงเริ่มตะแคงครับนี่เริ่มตะแคงครับนี่ร่องน้ำสีน้ำเงินพยายามขับจี้พยายามจะขับจี้พยายามจี้ พยายามจี้มาว่าไงว่าไงโอ้ยจะปูยุทธนาคาเทพบุรีจี้เทพบุรีเปียจี้เทพบุรีแทงจี้บุรีขยับจี้ทางเรือมาสั่งจี้ขยับนี่ขยับนี่ขยับเจ สุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
ผู้ใหญ่ยิ้มผู้ใหญ่ยิ้มมาจับมือจังหวะอย่างนี้ มาจับมือจังหวะ
พบกับเทพเนรมิตร่องน้ำสีน้ำเงินแม่กบเขี้ยวกันมาครับดูธงครับ เป็นธงร่องน้ำที่ชนะนั้นได้แก่ ร่องน้ำแดง ผู้พิทักษ์
ออก มาแล้ว เอาละครับท่านผู้ชมถือว่าออกมาแบบระเบิดเถิดเทิงเรียกว่าขวัญทั้งคู่มีกันเจิดกระเจิงมาเด้อขวัญเอ้ยไม่ธรรมดาแล้วเริ่มขยับขยี้เริ่มปีนมาใส่กันมาตาตาตาใส่กันมาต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 าเริ่มตา
เอาละครับท่านผู้ชมมาดูครับสุรินทร์กับศรีสะเกษใส่กันไม่มีใครยอมใครแล้วใส่กันมาแบบใจ ตอนนี้หัวต่อหัวท้ายต่อท้ายไปต่อไปมาดูสิว่าใครจะเป็นหมูใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นหมูสนามจริงสิงสนามชนจับตาดูดีๆครับผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมมาดูเที่ยวนี้ครับยิงสามตีระหว่างเทพเนรมิตเทพมันไม่ก็ผ่านบัวขาวใครจะอยู่ใครจะไปใครจะหมูใครจะจับสำหรับเทพมันไม่รับผิดชอบลูกน้ำสีแดงผ่านบัวขาวรับอยู่รอบน้ำสีเงินคู่ขี้สูสีเบียดหนีกี่ฟ้าต่างคนต่างคิดต่างคนต่างไปต่างคนต่างทำก้มหน้าก้มตาต่อนนี้ใส่กันมาแต่ละเบิดเถิดบนฟ้าบนดินฝุ่นตลบกบแม่น้ำต่างคนต่างไม่ยอมเทพเรานี่ก็ไม่ยอมจากได้ทีนะผ่านบัวขาวก็ไม่ยอมจากได้ทีนะเอาเลยเว้ยเอาละวะมาแต่ของเขาของเราก็มาว่าอย่างให้เทพเราไม่จะปล่อยให้ผ่านบัวขาวเบียดหนีกี้แสงได้มาใส่เกียร์หนึ่งใส่เกียร์สองกอดคอหอมแก้มกันมาแล้วครั
ท่านผู้ชม
ยังกอดหอมแก้มกันยังไงล่ะจ๋าท่านผู้ชมจ๋ามาดูที่ว่าฮีโร่สารพาพ่อแม่ให้มาไม่เท่าไหร่ใส่เต็มที่หมดเต็มที่กันมาเป็นจ้าระบาลทีเดียวแต่ถ้ามาที่ว่าหัวที่หัวท้ายเปลี่ยนซ้ายเทพเนรมิตอัดกับผ่านบัวขาวผ่านบัวขาวอัดเทพเนรมิตก็ชิงเข้ามากันแล้ว
เอาแล้วครับถือว่าไม่ธรรมดาเห็นอยู่เราไกลว่าไงใครจะได้ที่สามใครจะได้ที่สี่ผ่านบัวขาวเริ่มขยับเบียดที่ผ่านบัวขาวเริ่มขยับเบียดที่เริ่มตี ใครที่สี่หรือสี่ก็ไม่อยู่แล้วจ้าสุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย ลำดับต่อไปครับติดตามประกาศผลการแข่งขันเรือคู่ชิงลำดับที่3ที่4ประเภท40ใบพายรุ่นทีมนิยม ระหว่างเรือดีล่องน้ำแดงครับเทพเนรมิตพบกับเรือดีที่ไม่ธรรมดามีนามว่าผ่านบัวขาวร่องน้ำสีน้ำเงิน ผลการแข่งขันครับคณะกรรมการจุดเส้นชัยตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดงเทพเนรมิตเป็นฝ่ายชนะครับเอาละครับท่านผู้ชม
สีด้วยบารมีสุขีสุขีจนเรื่องสัญญาไม่เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดจะเดินขนาดไหนมาดูกันว่าใครจะไปใครจะอยู่อันดับทางหมายมาใส่กันมาแล้วตอนนี้เรือลูน้ำแดงนะของเจ้าคุณพัฒนาการกับเจ้าพ่อแสนเมืองเอาแล้วเว้ยเอาแล้วว่าคู่ขีดคุณเรื่องด้วยสนามบินคุณนะจังหวัดร้อยเอ็ดเริ่มจะเปิดผายหมายมือใส่กันมาแล้วจ้า
ระหว่างพุทธิรักษ์เจ้าพ่อแสงเมืองระหว่างเจ้าพ่อเจอเจ้าปู่เจ้าปู่เจอเจ้าพ่อใครจะโจใครจะไปใครจะบูใครจะคู่ที่สู้สีกันออกมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีนะพี่น้องผู้ถล่มกดไปแล้วครับต่างคนต่างไม่ยอมพุทธิรักขาก็ไม่ยอมแสงเมืองก็ไม่ยอมคู่กี่สู้กี่เปิดพายหมายมือสู้กันมาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมจับตาดูดีนะครับเรือเที่ยวนี้ใส่กันแบบน้ำแตกกระจายบ้านเต็มเต็มกระจายขายไปหมดเลยนะตอนนี้ไม่มีใครยอมใครแล้วคุยกันไม่ลงตัวแล้วเอาละเว้ยเอาละวะใส่กันมาแบบคู่สีสูสีหัวต่อหัวหัวต่อหัวเหี่ยวต่อหัวท้ายต่อท้ายท้ายต่อท้ายตาดูสิว่าใครจะอยู่ใครจะไปท่านผู้ชม
ก็ถือว่าเที่ยวนี้ไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมแม่ฝีพายต่างฟาดกันให้ดูคู่กี้สูสีกันนะดูที่ว่าใครเป็นใครใครเป็นใครแม่ตอนนี้ยังออกมาโกกันอยู่เพราะว่าเรือยังเสมอกันอยู่เอาแล้วเอาแล้วไอหัวแล้วเอาแล้วท่านผู้ชมดูดีๆไม่เห็นนะ
เอาละเว้ยเอาละว่ามาแต่ของเขาของเราก็มาแล้วท่านผู้ชมจ๋ามาดูกันว่าใครจะไปใครจะอยู่เจ้าปูเจ้าปูเจอกับเจ้าพ่อเจ้าพ่อเจอกับเจ้าปูใครจะไปได้อยู่แต่กันมาแล้วระเบิดเถิดเลยทีเดียวเอาละเว้ยเอาละว่าเอาละเว้ยเอาละว่าและสุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย กับคู่ชิงชนะเลิศระหว่างเจ้าปู่พิพัฒนาคากับเรือเจ้าพ่อแสนเมือง ก็ผลการแข่งขันนะครับคณะกรรมการร่วมกันตัดสินให้เรือคู่ชิงชนะเลิศนั้นเป็นเจ้าพ่อ แสนเมืองร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคร
ขอัแสดงความยินดีกับผู้ชนะในปีนี้นะคะเรือเจ้าพ่อแสนเมืองค่ะ
บ